สา
สาธุ
กราบสวัสดีศิษยานุศิษย์ ทั้งหลัก ตาเป็นอะไรตาเป็นอะไร
อนาคตข้างหน้าจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บอยากให้ทุกคนเป็นคนดี สาธุ
สวัสดีครับใครใหญ่ไปดูให้ดูใน Facebook เลยกัน
ใน Facebook ใน Facebook
เราเล่นไปแล้วเล่นได้รอบเดียว
ครับผม
นะวันนี้พบกับ touring ยักษ์ใหญ่สายยุโรปนั่นก็คือ
อ่า อ่า
BMW GS R 1200 โอ้โห
สอง
ยักษ์ใหญ่ค่าย touring เขาเรียกว่าโซฟาเคลื่อนที่
ใช่ใช่
ไปไหนก็นิ่ม
ใหญ่จริง
ไปไหนก็สะดวกนะด้วยระบบเทคโนโลยีการซับแรงสั่นสะเทือน
อ่า
นะที่ไม่เหมือนใคร
แบบล้ำๆเลย
ล้ำๆเลย
ล้ำเลย
นะ คันแรกครับปี 2014 สีแดงเทาเครื่องยนต์ยังเป็นสีเทาได้ล้อซิกลวดแล้วได้
อ่ะ
crash bar ได้สปอตไลท์
ครับผม
นะได้เสาสัญญาณ
กาดไฟ
นะได้ นี่ปี๊บหลังครบๆ3ใบ
ปี๊บ
รถนี่สภาพเรียกได้ว่า 95% โคตรใส
ครับ
ใสมากๆสดมากๆนะเลขไมล์คันนี้
อ่ะ เรามาดูใหม่
อยู่ที่ 34,000 โล โอ้โห
อ่า
ดูดินะ เว้ย
ดูดันดูดัน โอ้โห
โอ้ดุดันมาก
อะไรมันจะดุดันขนาดนี้
ดุดันมากแล้วไฟหน้านี่โคตรเท่
ใช่
นี่ไฟหน้าพอเปิดมานี่โคตรเท่
อืม
นะสวยป่ะ
สวย ไฟอย่าง
ฮะ อ่ะโอเคสภาพแบบนี้
ล้ำ
ปี 14 ไมล์
อ่ะ
30,000 นิดๆ
ครับผม
409,000 พอ
409,000
นะคันต่อมาครับ GS R 1200 ตัวนี้เป็นปี 2016.20 รถ
ครับ จด20 เลยโอ้โห
4 ปี โอ้โห โคตรโกงโคตรลากจด
รถโคตรใหม่ ลากจด
รถนี่เพิ่งออกมา 4 ปี
อ่า
นะ 16.20 เครื่องนี่เป็นดำแล้ว
ครับ
เครื่องดำแล้ว crash bar มีแล้วล้อก็เป็นซีกลวดยางหน้าหลังใหม่ๆ
อ่า ครับ
นะได้ปี๊บหลังเหล็กถึง3 ใบ
ปี๊บ 3 ใบ
นะคุณ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 37,000 โล
อ่า โอ้ย
โอ้ ลั่นเหมือนกันลั่นเหมือนกัน
กระหึ่มเหมือนกัน
โอ้โห โซฟาเคลื่อนที่ไปไหนก็สบาย
ครับผม ใช่
นะสภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 459,000 เท่านั้น
459,000
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรน้องหญิง
0628352742
อยากให้ทุกคนเป็นคนดี
อยากให้ทุกคนเป็นคนดี
ไปแล้วสวัสดีครับ